ที่นี่เราอยู่กันที่
บ้านสำโรงตำบลตมไพรอำเภอศรีขอจังหวัดสุรินทร์ครับ
บ้านสำโรงตำบลตมไพรอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์เนื้อที่ตรงนี้จะทั้งหมดกี่ไร่นะครับ
12 ไร่กว่าครับ
เนื้อที่12ไร่กว่า
ครับผม
ก็มาเปลี่ยนเป็นสไตล์ที่เรียกว่าผสมผสานเลยเนาะ
ครับผมสมสาร
ปลูกอะไรบ้างครับ
ส่วนมากจะเน้นไม้ป่าเยอะ
ไม้ป่า
เพราะเราไม่ได้อยู่ประจำเราก็เน้นไม้ป่าไปก่อน แฟนผมได้ค่าปลูกไอ้เขาให้ปี เขาให้ต้นละ12 บาท10 ปีมั้ง
ในที่นี้มีต้นไม้กี่ต้นครับ
ก็เขาคิดให้ผมแค่ 2,000 กว่าต้นแต่จริงๆแล้วไม้ผมมัน 3,000 ต้น
คิดได้ 2,000 ต้น
2,000 กว่าต้น
ถ้า 2,000 ต้นก็ 24,000 24,000 ปีละ 24,000 โดยที่ไม่ได้ทำอะไรครับปลูกต้นไม้ไว้นะครับแต่ละวันรายได้ในสวนที่เกิดขึ้นจากการที่ทำแบบนี้นี่อย่างน้อยๆคือวันละเท่าไหร่ครับ
ครับ ครับ ก็ อันนี้ก็ไม่แน่นอนครับแต่ว่าเราจ่ายน้อยครับ
รายได้ไม่แน่นอน
ครับรายได้ไม่แน่นอนแต่ว่าบางวันก็เป็นพันบางวันก็500คือ
บาง แต่ที่สำคัญที่สุดคือเราจะลดในเรื่องของรายจ่ายเนาะ
เรา ครับเน้นจะลดรายจ่ายคือเราไม่เน้นรายได้เท่าไหร่
เนี่ย ผม
ก็ เราไม่ต้องรอเกษียณครับให้เรามีที่หรือเรามีทุนน้อยเราก็ทำทีละน้อยก่อนสัก1 ไร่หรือ1งานก่อนก็ได้ไม่จำเป็นต้อง12
ครับ
ไร่เลยก็ได้
ครับ
เพราะว่าต้นไม้มันโตไปเรื่อยๆมันไม่ได้หยุดอยู่กับที่ให้เราทำก่อนยิ่งดี
ครับ ครับ
นั่นแหละ
สวัสดีทุกคนครับวันนี้พาทุกคนมาอยู่ที่บ้านสำโรง ตำบลตมไพร อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับมาดูพื้นที่หนึ่งนะครับที่ท่านได้พยายามที่จะเปลี่ยนพื้นที่12ไร่ จากพื้นที่ที่มันเป็นการทำนาอย่างเดียวครับได้มาขุดคันล้อมทำสไตล์โคกหนองนาแต่ก็ไม่ได้ทำทั้งหมดนะครับขุดล้อมสวนและหลังจากนั้นท่านก็มาปลูกป่าทำเป็นไม้ผลทำเป็นเกษตรผสมผสาน แรกๆที่ท่านได้ทำหลายๆคนแถวนี้ท่านก็จะมองว่า ท่านเป็นแบบทำแบบนี้เมื่อไหร่จะได้ทุนคืนแล้วเมื่อไหร่จะได้กำไรเมื่อไหร่จะได้กินนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่นี่ครับตามพ่อสวนป่านายายเจอเจ้าของแล้วสวัสดีพี่โก้ครับผมสวัสดีครับผมขออนุญาตแนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีครับ ชื่อเล่นชื่อพจน์ศุภชัยคำดีครับผม
ชื่อเล่นชื่อพจน์ศุภชัย
ชื่อพจน์ครับ ครับผม ครับครับผม
คำดี ที่นี่เราอยู่กันที่
บ้านสำโรงตำบลตมไพรอำเภอศรีขอจังหวัดสุรินทร์ครับ
บ้านสำโรงตำบลตมไพรอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์เนื้อที่ตรงนี้จะทั้งหมดกี่ไร่นะครับ
12 ไร่กว่าครับ
เนื้อที่12ไร่กว่า
ครับผม
ก็มาเปลี่ยนเป็นสไตล์ที่เรียกว่าผสมผสานเลยเนาะ
ครับผมสมสาร
ปลูกอะไรบ้างครับ
ส่วนมากจะเน้นไม้ป่าเยอะ
ไม้ป่า
เพราะเราไม่ได้อยู่ประจำเราก็เน้นไม้ป่าไปก่อน
แล้วพี่โก้นี่ทำงานประจำอยู่ที่ไหนครับ
ก็อยู่ชลบุรีครับผม
ทำงานอยู่ชลบุรี
ครับผม
ทำไมถึงอยากที่จะกลับมาเปลี่ยนการสไตล์ทำเกษตรแบบนี้ครับ
เพราะว่าบั้นปลายชีวิตตอนเกษียณถ้าเกิดเรามาทำนาอย่างเดียวเวลาที่เหลือมันก็ไม่รู้จะไปทำอะไรแต่น้อยๆคือเราปลูกป่าให้ลูกให้หลานไป
ครับ
นั่นแหละ
พื้นที่ตรงนี้นี่ปลูกได้กี่ปีแล้วครับ
อันนี้3 ปีเต็มย่างปีที่4ครับ
3 ปีเต็มย่างปีที่4 มาด้านนี้ก่อนครับเนี่ยท่านก็มาเปลี่ยนพื้นที่มาปลูกแล้วปีที่4ย่างเข้าสู่ปีที่ 4 3 ปีผ่านไปจากวันนั้นถึงวันนี้
ครับผม ครับผม ครับผม
คนแถวนี้ส่วนใหญ่เขาเห็นด้วยกับสิ่งที่พี่พจน์ทำไหมครับ
แรกๆเขาก็ ไม่เห็นด้วยครับเพราะว่าเขาว่าเมื่อไหร่จะได้กินครับเขาก็มองว่า
เมื่อไหร่จะได้กิน
เมื่อไหร่จะได้กินเขาก็จะมองระยะสั้น แต่ผมจะมองระยะยาวมันความคิดมันคนละแบบ
ครับ แต่หลังจากวันนั้นถึงวันนี้ รายได้มันก็เริ่มที่จะไหลมาเรื่อยๆเนาะ
ครับผม
อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรามีรายได้เรามีอาหารลดรายจ่าย
ครับผม
นี่แล้วก็อย่างที่เห็นครับสองข้างทางอันดับแรกคือท่านจะปลูกตะไคร้กับกล้วย
ครับผม
เห็นว่าตะไคร้นี่ขายตลอดเลยครับ
ทุกวันเขาอาจจะเอาวันละ100 กิโลแต่เราได้เต็มที่คือให้เขาวันละ50วันละ80อย่างเงี้ยคือ
อันนี้คือเราไปส่งหรือเขามารับครับเขามารับถึงบ้านเลยเลยครับ
เขามารับถึงบ้านนะครับ ครับแต่วันนี้พักวันหนึ่ง วันนี้แฟนพักวันหนึ่ง
<laughs> นอกเหนือจากนี้ท่านก็จะนี่ครับอันดับแรกก็จะปลูกเป็นพวกไม้ผลเป็นพืชระยะสั้นก่อนเนาะ มีมะม่วงมีกล้วย
อันนี้มะม่วงนี้เพิ่งออกลูกก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าก็พอได้กิน
แต่อย่างน้อยแล้วนั้นเราได้กิน
ครับผม
เราไม่ได้ไปซื้อเขาใช่ไหมครับ
ครับก็ด้านโน้นนี่ก็จะเยอะอยู่จ้ะ
นี่
เห็นไหมมะม่วง
ฝั่งทางด้านนู้นนี่จะ
ก็เดินฝั่งนู้นก็ได้ครับ
เราไปดูฝั่งด้านนู้นกันครับ
ด้านนั้นก็จะมี ฝรั่ง
รอบข้างเนี่ยเห็นว่าเป็นคลองไส้ไก่นะครับนี่
แต่มีน้ำ
เนี่ยเป็นคลองน้ำนี้ตลอดเลยใช่ไหมครับนี่มีน้ำตลอดเลย
ก็ช่วงหน้าแล้งก็ยิงไอ้หอยโข่งขึ้นมา ให้ มีน้ำตลอด
ระบบน้ำนี่จะเป็นคลองเล็กๆเนาะ
ครับระบบน้ำแบบคนจน
วนรอบสวนเลย ขุดเองกับมือแล้วก็
ครับผม
นี่ครับเห็นไหมครับถึงแม้ว่าจะเป็นสวนในช่วงของฤดูแล้งแต่สวนของพี่พจน์นี่ยังคงเขียวขจีอยู่นะครับ เนื่องจากมีการจัดสรรระบบน้ำ แถวนี้มันเป็นดินทรายครับคุณภาพดินอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สังเกตจากต้นกล้วยนะครับท่านก็บอกว่า ก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ
จะมีแกบดำมาผสมด้วย
นี่ครับฝั่งทางด้านนี้
ด้านนี้ก็จะเป็นฝรั่งสลับกับกล้วยแต่ช่วงนี้ฝรั่งก็รู้สึกว่า จะเริ่ม เบาแล้วเพราะว่าเราไม่ได้แต่งกิ่งมัน
ครับผม
ไม่ได้แต่งกิ่งก็จะมีฝรั่งไป
ฝรั่งกล้วยผสมผสานกัน
ก็จะมีคลองไส้ไก่
มีคลองไส้ไก่ก็จะมีน้ำซึมตลอดนะครับ
ครับ
เดินระบบท่อไว้แบบนี้เลย ฝั่งโซนด้านนี้ก็จะเป็นไม้ป่าเราเดินไปดูกันครับ เนื้อที่12ไร่หลักๆก็จะ ปลูกป่าผสมกับไม้ผลนะครับ
จะมีมะม่วงเห็นตาม
โอ้โหมะม่วงนี่ เยอะเลย กล้วย โอ้เดินเข้ามาในสวนแล้วรู้สึกร่มรื่นนะครับ เย็นสบาย
ก็ จะมีกล้วยเพราะว่าเนี่ย ก็จะมีระบบน้ำไว้ข้างๆเลยเยอะแยะเห็นไหมถึงหน้าแล้งจริงแต่ว่าเรามีน้ำ
ชื้นตลอด
ครับชื้นตลอด
กล้วยถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงหน้าแล้ง ผลผลิตอาจจะดูไม่ได้ สมบูรณ์เท่าไหร่แต่ก็มีผลผลิตให้เราได้เห็นนะครับและที่สำคัญมองไปซ้ายและขวา ไม้ยืนต้นครับไม้ประดู่ไม้ ยางนานะครับเห็นว่า 2 ปีที่แล้วเนี่ยเห็นแฟนพี่พจน์นี่ได้เก็บเห็ดแล้วนะครับ
ครับ
เป็นเห็ดอะไรครับ
เห็ดปวกครับจะเก็บได้วันละ2
เห็ดปลวก
กิโล2 กิโลครับเป็นอาทิตย์
เป็นอาทิตย์เลย
ครับผม
แสดงว่าความอุดมสมบูรณ์มันเริ่มที่จะกลับคืนมาแล้ว
เริ่มมีแล้วครับ
ทำไมถึงคิดอยากจะปลูกป่าแบบนี้ครับ
เพราะว่าอย่างน้อยๆได้บำนาญด้วยแล้วก็ให้ลูกให้หลานไปเพราะว่าคือเราก็เกษียณมาแล้วเราก็อยากทำงานอดิเรกเหมือนงานอดิเรกคือเราได้ออกกำลังกายไปด้วย
ครับ คำว่าบำนาญนี่คือยังไงครับปลูกป่ามันเป็นบำนาญยังไง
คือ เป็น ระยะยาวถ้าเกิดลูกจะทำบ้านหรือทำอะไรหรือจะขายก็ได้
ครับ
นะ เราก็ไม่ว่าอะไรเพราะว่าคือ เราทำเพื่อให้อยู่ร่มเย็นและให้โลกได้ร่มเย็นด้วยเพราะทุกวันเนี่ยอากาศมันร้อน
ครับผม
อย่างน้อยๆคือปลูกป่าเนี่ย ได้ทั้งโลก ได้ทั้งเราได้ทั้งลูกหลาน
อนาคตธรรมชาติสมบูรณ์ด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
เนี่ยมองไปครับ3 ปีผ่านไปครับเข้าสู่ปีที่4ถ้าในกรณีที่ไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากโซนด้านนี้ครับที่มันจะเป็นแบบนี้ ที่จะรอในเรื่องของการทำนาอย่างเดียวเท่านั้น นะครับแต่ที่ของพี่พจน์นี่ครับเปลี่ยนมา
อันนี้ปลูกที่หลังครับปลูกที่หลังฝั่งนี้อันนี้จะปลูกโซนนี้จะปลูกที่หลัง
อันนี้ไม้แดงนะ
ไม้แดงอันนี้2 ปีกว่า
2 ปี
อันนี้จะ 3 ปี
ของด้านนี้ 3 ปีเริ่มโตแล้ว
ครับ
นะครับ ในคลองก็จะมีปลา
ครับ
ส่วนในเรื่องของข้างๆคลองก็จะมีผัก ตะไคร้นี่ท่านเก็บขายตลอดเลยนะครับ ถ้าเราทำนาอย่างเดียวมันก็จะไม่มีอะไรเนาะแบบนี้
ครับผม
แต่การลงทุนช่วงแรกอาจจะเยอะหน่อยนะครับ
ครับผม
แต่สุดท้ายแล้วนั้น มันก็จะตอบแทนมาด้วยในเรื่องของการที่เราจะลดรายจ่าย และเราก็จะมีรายได้ทุกๆวันนะครับ นี่ท่านก็จะจัดสวนเป็นสไตล์ที่เรียกว่าเป็นแบบ สไตล์ท่องเที่ยวด้วยนะครับไม่ใช่เพียงแค่ว่าเราจะ ปลูกผักไว้กิน ไว้ขายอย่างเดียวครับ เกษตรยุคใหม่ก็ต้องเป็นแบบนี้แหละครับ ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูแล้งครับน้ำในคลองก็อาจจะ เหมือนน้อยหน่อยครับแต่ก็ยังคงมีความเขียวขจีให้เราได้มองเห็นอยู่นะครับ ท่านก็จะปลูกบัวด้วยปลูก ไม้ยืนต้นสลับกันไป น้ำ ที่อยู่ในสวนตรงนี้ได้มาจากไหนครับ
ตอนนี้น้ำ
น้ำทำการเกษตรที่อยู่ในสวนได้มาจากไหนครับ
ก็ น้ำฝนด้วยแล้วก็น้ำที่เป็นโซลาร์เซลล์ด้วยครับ
อ๋อโซลาร์เซลล์เนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ยตอนนี้น้ำกำลังไหลอยู่ อันนี้น้ำจากโซลาร์เซลล์ครับท่านก็จะทำคลองไส้ไก่ วนแล้วก็รอบไปทั่วสวนอันนี้คือขุดเองใช่ไหมครับนี่
ครับขุดเองครับขุดเองวันละ5 เมตร10
โอ้โห
เมตรครับ
วันละ5 เมตรวันละ10 เมตรสุดท้ายก็รอบสวนใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่ครับเป็นเหมือนกับน้ำตกเล็กๆเนาะ
ครับผม
ไหลกระจายไปที่รอบสวนในขณะที่มันไหลกระจายไป นั่นแหละครับกล้วยก็ได้ผลผลิตออกมา เห็นว่ากล้วยนี่คือไม่พอขายเลย
ครับผม
เขาจองกันตลอดใช่ไหมครับ
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นแหล่งพลังงานครับเป็นโซลาร์เซลล์ ที่จะใช้ดึงน้ำขึ้นมานี่กล้วย ฝั่งนั้นนี้ก็จะเหลือในเรื่องของการทำนาไว้นะครับ มองดูครับ คันคูนี้ก็ ใหญ่ครับประมาณ 6-7 เมตรในการที่จะปลูกของซ้ายขวาแล้วก็ท่านก็จะมีนี่ครับคลองไส้ไก่รอบทั่วๆสวนเลยครับน้ำที่เราเห็นเมื่อกี้มันก็ไหลมาก่อนที่จะลงสู่บ่อใช่ไหมครับ
ครับผม ก็ให้รักษาความชื้นต้นไม้ไว้ด้วย
เป็นแบบนี้เลย บางส่วนก็จะไหลลงสระทางด้านนู้นนะครับ
ครับผม
นู่นครับ บางส่วนก็จะไหลลงสระนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะไหลไปตามคลองในขณะที่มันจะลงสระมันก็จะเกิดการกระจายความชื้นให้ชีวิตกับต้นไม้ที่อยู่สองข้างทาง เป็นแบบนี้ มีมะม่วงมีกล้วยมีตะไคร้นะครับแต่ละวันรายได้ในสวนที่เกิดขึ้นจากการที่ทำแบบนี้เนี่ยอย่างน้อยๆคือวันละเท่าไหร่ครับ
ก็อันนี้ก็ไม่แน่นอนครับแต่ว่า เราจ่ายน้อยครับ
รายได้ไม่แน่นอน
ครับรายได้ไม่แน่นอนแต่ว่าบางวันก็เป็นพันบางวันก็500คือ
บาง แต่ที่สำคัญที่สุดคือเราจะลดในเรื่องของรายจ่ายเนาะ
เรา ครับเน้นจะลดรายจ่ายคือเราไม่เน้นรายได้เท่าไหร่
เนี่ย ผมจะรู้สึกอิจฉาตรงนี้ครับนี่มะม่วงเขาอันนี้เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ
มะม่วง แก้วขมิ้นเนี่ย แต่ปีนี้ออกน้อยกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วเยอะกว่านี้
โอ้โห <laughs> ปีนี้น้อยใช่ไหมครับนี่
ครับผม
กี่ปีแล้วครับต้นนี้
ต้นนี้ไอ้3 ปีแล้วครับ
3 ปีโอ้โห มูลค่าบางครั้งเนี่ยนะครับเล็กๆน้อยๆถ้าเราไม่ได้ซื้อมันก็จะถือว่าเป็นการลดรายจ่ายนะครับส่วนใหญ่เห็นพี่พจน์บอกว่าไม่ได้ขายเนาะ
ครับมันจะแจก
ไว้แบ่งพี่น้อง
แบ่งพี่น้องกันแจก
อะไรที่เป็นผลผลิตที่ขายในสวนได้บ้างครับ
ก็จะมีตะไคร้มีข่า มีกล้วย เพราะว่ากล้วยบางคนเขาก็แจกเขาบางทีเขาก็เกรงใจเขาต้อง ให้ตังเรา นั่นแหละเอาจะ
<laughs> แจกไปจนเกรงใจจนกระทั่งแบบขอซื้อดีกว่าใช่ไหม
ครับผม เขาเกรงใจ
<laughs> มะม่วงนี่เห็น ตลอดเลยนะครับเยอะเลย
ครับ นี่อาจจะทุกสายพันธุ์ครับอย่าง
ครับผม
เราไม่ได้ว่าเน้นขายเราเน้นปลูกรับประทานกัน
ครับ
นั่นแหละ
โอ้
จะเป็นเขียวใหญ่
อันนี้เขียวใหญ่ ปลูกกี่ปีแล้วครับเขียวใหญ่นี่
เขียวใหญ่เท่ากันครับ3 ปีครับ
3 ปี
ครับผม
นี่ได้ผลผลิตอันนี้จะเป็นมะม่วงแอปเปิลเนาะ
แอปเปิ้ลครับตอนนี้จะกินสุกจะหวานครับแต่กินดิบมันอาจจะแข็งหน่อยครับ
นี่ลูกกลมๆแบบนี้ เนี่ย
แต่ปีนี้ออกน้อยหน่อยปีที่แล้วออกเยอะ
อันนี้น้อยใช่ไหมครับ
ปีที่แล้วออกเยอะ
โอ้โห นี่โซนนี้
ครับ
แล้วก็คอนเซปต์ที่ได้เห็นเมื่อกี้คือการปลูกกล้วยนี่ถ้าจะให้มันสวยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าต้องทำยังไง นะครับ ลักษณะดินของพี่พจน์ตอนนี้จะเป็นดินทรายเนาะ
ดินทรายครับดินทราย
มันจะไม่ค่อยสมบูรณ์เหมือนกับบางพื้นที่ แต่สิ่งที่ จะทำให้เกิดความสมบูรณ์ก็คือท่านได้ใช้ขี้วัวครับ หรือว่าเป็นปุ๋ยหมัก เดินไป ในสวนนี่ก็จะเห็นว่าจะมีขี้วัวกองไว้อยู่ แล้วก็นี่ครับคอนเซปต์
นี่ก็
อธิบาย concept ที่ตัวเองได้ปลูกลงมาหน่อยครับว่ามันเป็นยังไง
คือตัวนี้ผมได้ดูจาก YouTube หลายๆหลายๆ สำนักนะครับคือเขามีการทดลองแล้วแล้วผมได้ทำตามนะครับ
ครับ ครับ
ก็ จะขุดหลุมไว้ก่อนแล้วก็เอาปุ๋ยหมักหรือน้ำหมัก
ครับ
คือทำให้ปุ๋ยนี่ย่อยสลายก่อนไม่ให้ปุ๋ยมันร้อน
ครับ
สัก1 เดือนก่อนแล้วค่อยมาปลูก คือกล้วย
อืม
ประมาณ7 เดือนจะออกเครือได้เลยแล้วก็เราจะปลูกอย่าปลูกกล้วยอย่างเดียวให้เราปลูกมะเขือปลูกพริกปลูกมะละกอไปด้วยในต้น
ครับ ครับ
ในหลุมเดียวกันเพราะเวลาเรารดน้ำทีเดียวมันจะได้
ในโคน
กินหลายอย่างเพราะว่า
อื ม
หนึ่งเราได้กินพริกก่อนมะเขือก่อนแล้วก็ รองมาก็มะละกอแล้วก็กล้วย
ครับ
นั่นแหละคือ concept
นี่ครับ
นั่นแหละ
ขุดวันละหลุมสองหลุมในช่วงเช้าใช่ไหมครับ
ครับผมช่วงเช้าช่วงเย็นอย่างเงี้ยอย่างน้อยๆคือเราไม่ต้องรีบ
เนี่ย ดินนี่จะเป็น
เราทำไปเรื่อยๆดินจะแข็งหน่อย
ดินแข็งๆเลยครับนี่ท่านก็นี่ครับ
เนี่ยดินแข็งเลย เป็นดินกับก้นสระครับ
ขุดแล้วก็ใส่ ปุ๋ยคอกลงไปกี่วันถึงจะปลูกได้ครับ
ผมหมักไว้เดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
ครับเดือนหนึ่งเลย เราอย่าใจร้อนถ้าเกิดเราใจร้อนเราปลูกไปมันก็เหมือนเนี่ย
ครับ มันไม่ค่อยสวย
ไม่ค่อยสวย
อืม
เพราะว่าเคยทดลองมาแล้วครับ
อ๋อครับผมนี่ครับเทคนิคการปลูกกล้วยก็ลองไปทำดูนะครับขุดหลุมแบบนี้แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกใส่น้ำหมักก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ใส่ลงไปหมักทิ้งไว้1
ครับ
เดือนค่อยลง
ครับผม
มันจะได้ผลผลิตดี
ครับ
นะครับก็จะเป็นแบบนี้อันนี้คือบริเวณส่วนหนึ่งนะครับที่ท่านได้พยายามที่จะเปลี่ยนพื้นที่นะครับมาลงไม้ป่านะครับสองข้างทางนะครับเป็นการที่จะแบบคืนธรรมชาติให้โลกเดี๋ยวเราไปดูโซนไม้ป่าที่มันสูงแล้วครับที่อยู่ฝั่งทางด้านนู้นนะครับผมเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน เนี่ยครับ3 ปีผ่านไปเข้าสู่ปีที่4คันคูที่เราเห็นคือมันต้องเป็นคันคูขนาดใหญ่เนาะ ถ้ามันเล็กแล้วรู้สึกว่ามัน
วันนี้เราเผื่อรถวิ่งได้ด้วยนะครับเพราะว่าหนึ่งเพราะว่าการขน
หนึ่ง
อย่าง ถ่าน ไม้ที่เราจะไปเผาถ่านอย่างน้อยคือให้รถวิ่งได้มันจะได้สะดวกต่อการขนส่ง
ครับ อย่างน้อยๆก็รถกระบะเนาะรถซาเล้งเข้าไปได้
ครับ ครับ
เวลาที่เราขนผลผลิตอย่างเช่นขนตะไคร้บางครั้ง
ครับ
เราแบกออกไปไม่ไหวนะ
ครับผม ตะไคร้ฝั่งนู้นนะเต็ม
อีก10 ปีในวันข้างหน้าเนี่ยผมก็มองว่าถ้าเรา ตีต้นไม้ไปสักต้นละหมื่นนี่คิดว่าได้ไหมครับนี่
ได้ครับได้ครับต้นละหมื่นอย่างไม้สักเนี่ยเขา10 ปีขึ้น15 ปีก็ต้นละหมื่นนะครับ
อุ้ย อะไรเยอะแยะเลยครับนี่ บินมาจากไหน
ไอ้ผีเสื้อครับผีเสื้อ
ผีเสื้อนะครับ
ครับ
โอ้โหความเป็นสมบูรณ์ครับความธรรมชาติยังคงอยู่ครับนี่ บินว่อนเลยทีเดียวโอ้โห สุดยอดเลยฮะ มันเป็นแบบความรู้สึกที่แบบหาได้ยากนะ ถ้าเราเน้นแต่จะใช้สารเคมีสิ่งเหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้นเลยครับนี่ ผีเสื้อบินเต็มเลย
อย่างอาจารย์นี่3 ปีนี่2 ปีปลูกสลับกันไปเรื่อยคือเราว่างเราก็พยายามสลับกัน
สลับกันเลยครับ
เหมือนในป่านะมันยังขึ้นได้เราก็ลองเอาเลียนแบบป่าไปเลย
ไหนๆแล้วก็ปลูกป่าแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่ครับเป็นอย่างนี้ครับ โซนใหญ่ๆก็จะอยู่โซนนู้นครับ เราเดินไปดูกันสองข้างทางก็จะมี หญ้าแฝกนะครับในการที่จะแบบป้องกันดินพัง และจะดึงความชื้นจากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบนด้วยนะครับ เป็นทฤษฎีเบื้องต้นของการที่จะปลูกป่าอยู่แล้วนะครับ กันดินพังในกรณีที่เราขุดโคกหนองนา นะครับแล้วก็จะเป็นการที่จะแบบดึงความชื้นจากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบนนี่โอ้โซนนี้
ปีนี้น้ำจะลดเยอะหน่อยเพราะว่าผมระบายน้ำออกเยอะมันจะมีการลักน้ำอยู่โซนนู้น
ระบายน้ำออกใช่ไหมครับ
ครับผมระบายน้ำออกเยอะเพราะว่าผมจะเคลียร์ปลาดุกยักษ์ออก
นี่ครับมองมาด้านนี้ ก็อย่างที่บอกครับว่า2 ปีที่แล้ว นะครับที่ได้เริ่มทำ พอเข้าสู่ช่วงฤดูเห็ดนี่เห็ดเยอะนะครับ ก็แสดงว่าความสมบูรณ์นี้เริ่มกลับคืนมาแล้วนะครับ ทางด้านนี้ เป็นเกษตรแบบพึ่งพาตนเองนะครับมีการเผาถ่านด้วย ได้น้ำส้มควันไม้
นี้เวลาว่างก็มี กิ่งไม้มีอะไรก็มาเผา อันนี้จะเป็นเล้าไก่อันนี้เดี๋ยวรอให้ไปอยู่ก่อน <laughs> ทำไว้
โซนนี้ จะเป็นโซนไม้ป่าเห็ดที่ว่าคือขึ้นตรงนี้ใช่ไหมครับเห็ด
ครับอันนี้โซนไม้ป่าครับ
โซนนี้เลย
เห็ดขึ้นโซนนู้นด้วยครับแต่โซนนี้ยังไม่ขึ้นขึ้นโซนฝั่งนู้นกับโซนติดบ้าน
อ๋อ โซนด้านหน้าที่เราเดินผ่านมาใช่ไหมครับ
ครับผมครับโซนด้านหน้าที่เราเดินขอบถนนนั้นครับ
อีกไม่นานผมก็มองว่าเดี๋ยวมันก็จะขึ้นแหละโซนนี้ แต่ละที่ร้อนๆแต่พอเข้ามาสู่ตรงนี้เนี่ยผมว่า
ตรงนี้จะอากาศจะเย็นมากอาจารย์
โอ้ บริเวณไหนที่มีต้นไม้นี่เย็นจริงๆ
ความชื้น
ผูกเปนอนได้แบบสบายๆเลยเหมือนแอร์ธรรมชาตินะครับ
เนี่ย แต่บางคนว่าปลูกถี่กันไปที่จริงคือว่า ถี่มันจะต้นมันจะ ดึง
ต้นจะสูง
ต้นจะสูงแล้วดึงกันแล้วแต่เราจะเก็บไว้เผาถ่านอันไหนที่ไม่สมบูรณ์แล้วก็ตัดไป เราไม่ต้องไปซีเรียส
มีพยุงเนี่ยครับพยุงยางนาประดู
มีพยุงยางนา คละกันไปครับ
โอ้ เห็นว่าปลูกต้นไม้นี่ได้เงินสนับสนุนจากรัฐบาลด้วย
ตัวนี้ต้องไปคุยกับแฟนผมเพราะว่าแฟนผมเขาโครงการอยู่ของกกชจังหวัดสุรินทร์ครับผม
อ๋อครับผม
ครับผม
ก็จะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะครับปลูกป่าแล้วก็จะมีเงินสนับสนุนจากรัฐบาลเนาะ
ครับผม
เป็นแบบนี้
เดี๋ยวจะไปดูการล้างน้ำอาจารย์ที่ผมปล่อย
ครับผม
นี่จะเย็น
เข้าสู่ปีที่4ครับโอ้โห โซนนี้เป็นไม้ป่า ต้นไม้ที่ โตเร็วๆ ก็คือยางนาเนาะ
ไอ้ประดู่
ประดู่กับยางนาใช่ไหมครับ
แล้วก็ บางต้นก็เนี่ยอันนี้ พยุง ก็โตเร็วเหมือนกัน
แต่ทฤษฎีผมแล้วก็ทฤษฎีหลายๆคนที่เขาปลูกเขาบอกว่าต้นไม้ที่โตเร็วที่สุดคือต้นไม้ที่
ปลูกวันนี้ <laughs> ป
<laughs>
ลูกก่อนได้ก่อน
แสดงว่าหัวใจเดียวกัน
ครับผม
ถึงเข้าใจ concept นี้
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ปลูกสักทีเนาะ
เรา รอเกษียณแล้วเมื่อไหร่เราจะเกษียณแล้วเกษียณมาอาจจะมีแรงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ท้ายที่สุดแล้วก็ลงมือก่อนที่จะเกษียณนะครับ
ครับผม
อืม
ก็โซนนี้ก็จะมีการลักน้ำปล่อยน้ำออกลงคลองฝั่งนู้นได้เลย
อืม
คือผมจะไม่มีน้ำท่วมมันจะมีระบบน้ำวางไว้เรียบร้อยเลย
จัดการระบบน้ำโดยใช้การลักน้ำเป็นท่อที่โยกได้
ครับผม โยกได้ครับแล้วก็ให้ไหล
ถ้ามันเยอะ แล้วก็
เบนให้ออก
อ่า
คลองมันจะมีคลองเล็กๆส่งห้วยลำพอกที่อาจารย์ผ่านมาเมื่อกี้
ครับผม
นั่นแหละนั่นแหละ อันนี้ปลาเยอะอยู่แต่ว่าแฟนบอกอันเจอแต่ปลาตะเพียน
โอเคเลย
มันไข่เยอะก็เลยเก็บไว้
เนี่ยนะครับความสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นก็จะมีทั้งปลา ที่อยู่ในน้ำนะครับข้างบนก็จะมี รังมดแดงนี่มองขึ้นไปบนต้นไม้นี่เยอะเลยใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าจะสอยหรือว่าแหย่ไข่มดแดงขายโลละ300อ่ะ
เต็มเลยครับ นั่นแหละ
เต็มเลยนู่นนะครับ
โอเค
นี่คือสิ่งที่มันได้เกิดขึ้นหลังจากที่ได้เปลี่ยนแปลงจากพื้นที่ที่ทำนาอย่างเดียวมา ผ่านไป3ปีเข้าสู่ปีที่4นะครับ
ครับผม โซนนู้นก็เขาทำนาล้วนก็อาจจะแห้ง
ถ้าทำนาล้วนๆก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับก็จะแห้งๆไม่มีอะไร แต่ว่าพอเปลี่ยนมาทำแบบนี้ความเขียวขจีก็อย่างที่เห็น นะครับ มุมมองแต่ละคนต่างกันครับวันนี้พาทุกคนมาดูอีกหนึ่งพื้นที่ครับที่นี่บ้านสำโรงตำบลตมไพร อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์กับพี่พจน์ครับที่ท่านทำงานอยู่ในต้องบอกว่าเป็นบริษัทประจำและถัดจากนั้นก็ก่อนที่ท่านจะเกษียณท่านก็จะมาทำแบบนี้นะครับเพื่อที่จะให้เป็นอีกมุมมองเป็นอีกหนึ่งแนวทางมีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่กำลังจะทำไหมครับพี่พจน์
ก็ เราไม่ต้องรอเกษียณครับให้เรามีที่หรือเรามีทุนน้อยเราก็ทำทีละน้อยก่อนสัก1 ไร่หรือ1งานก่อนก็ได้ไม่จำเป็นต้อง12ไร่เลยก็ได้
ครับ ครับ
เพราะว่าต้นไม้มันโตไปเรื่อยๆมันไม่ได้หยุดอยู่กับที่ให้เราทำก่อนยิ่งดี
ครับ ครับ
นั่นแหละ ถ้าเกิดอยากศึกษาหาความรู้เราก็ไปอบรมสักหน่อยเผื่อจะได้มีแนวทางที่อาจารย์เขาสอน
ครับ
แต่อย่าทำเกษตรแล้วเราอย่า เน้นเรื่องเงินอย่างเดียวเพราะว่าถ้าเน้นเรื่องเงินอย่างเดียวเราจะไม่มีความสุขเลย ให้เรามองที่ว่าความสุขคือบั้นปลายชีวิตให้เรามาปลูกป่าให้ลูกให้หลานเราจะมีความสุข แล้วก็อย่างน้อยคือเราลดค่าใช้จ่าย คือมีปลา มีอาหารการกินทุกอย่างอย่างโควิดอ่ะ
ครับ
เมื่อ2 ปีที่แล้วนะผมสบายเลยอยู่ในสวน นั่นแหละคือเราเห็นชัดได้เลย
ครับ
นั่นแหละ เวลาเจอภัยพิบัติเราก็อยู่ได้
นี่
อย่าง ต้นไม้ก็แฟนก็จะปลูกมันด้วยนะไม่ใช่ว่าต้นไม้อย่างเดียว
ครับ
มันจะมีมันแซมอยู่
มันที่เป็นมันหัวใช่ไหมครับ
มันเลือดครับมันเลือด นี่ นี่
อันนั้นเถาวัลย์ของเขาช่วงฤดูแล้งนี่เขา
ตายนี่ มันจะ
ไม่มีละนะครับ
ไม่มีแล้วใช่ แฟนก็จะปลูกมันอยู่มันมีมันอยู่ หน้าแล้งมันจะอย่างนี้แหละแต่ว่าหัวยังอยู่ครับ นี่แหละ
โอเคครับวันนี้พาทุกคนได้มาเดินดู
นี่เถา
พื้นที่อีกหนึ่งพื้นที่ครับจากการที่ทำนาอย่างเดียวแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นแบบนี้แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ทำนาเลยครับก็ยังคงพื้นที่ในการทำนาอยู่แต่ว่าเป็นการทำในลักษณะที่เรียกว่าพอมีพอกินนะครับไม่ได้ทำเพื่อที่จะเน้นขายแล้วก็สลับกับการที่จะมาปลูกต้นไม้แบบนี้โอเคนะครับเป็นแนวทางสำหรับคนที่อยากจะเรียนรู้ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะมาศึกษาดูงานมาได้ที่ไหนครับ
ก็ที่บ้านสำโรงครับ
บ้านสำโรง
ตำบลตมไพรอำเภอศรีขอจังหวัดสุรินทร์ครับ Facebook ก็ศุภชัยคำดีครับ
ศุภชัยคำดีรายละเอียดข้อมูลการติดต่อผมจะลงไว้ด้านล่างคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งเบอร์โทรแล้วก็ Facebook นะครับท่านก็ลองเข้าไปดู story ต่างๆที่พี่พจน์ได้ลองทำมาจากวันนั้นถึงวันนี้วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่พจน์เป็นอย่างสูงครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับโอเคครับผม
สวัสดีครับ
นี่ครับกำลังจะทำนาเนาะตรงนี้ เห็นว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
ไม่ใส่ปุ๋ยมา3 ปีแล้วครับตั้งแต่ที่เริ่มทำ
ทำ นาแบบไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
ไม่ใส่ปุ๋ยเลยครับ
ได้กินไหมครับ
เหลือกินนี่ครับ
เหลือกินอีก
ได้ขายครับ
เอ้าเหรอครับ
ครับผม
แล้วเราทำยังไงถ้าไม่ใส่ปุ๋ยแล้วมันจะสวยเหรอครับ
คือปอเทืองก่อนครับปุ๋ยพืชสด นั่นแหละ
ใช้เป็นปอเทืองเนาะ
ครับผมปอเทืองปุ๋ยพืชสด
นี่ครับอันนี้แสดงว่านี่ไถกลบแล้ว
ไถกบแล้วครับปอเทืองเนี่ยเห็นปอเทืองนะ ไถกบเรียบร้อยแล้ว
ลดค่าปุ๋ยทำให้ดินกลับมามีชีวิตอีกครั้ง
ครับ
โอเคเลย